ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับรายการสามเก้าเก้ารีวิวรถ วันนี้ก็เหมือนเดิม
ใช่จะมารีวิวรถ CRF สามร้อย
ใช่ครับรุ่นนี้นี่คือจะมีประจำเพราะว่ามันเป็นรถที่
เออ
อะไรวะเข้าถึงได้ง่าย
ใคร ใช่ใคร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 ก็ใช้กัน
เออ มันมีมีประโยชน์หลายหลายอย่าง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับขี่ไกลได้ราคา สบายกระเป๋า
อืมจับต้องได้สามารถผ่อนได้
เออมันดีตรงมันผ่อนได้เนาะ
อืม
ถือว่าคนไทยนี่คือขายดีที่สุดนะครับ CRF สามร้อย วันนี้มาอยู่กับ พี่อะไรครับ
สวัสดีครับ
อ่า
อ่าชื่อลูกปลาครับผม
อ๋อลูกปลา
ก็ รถคันเก่าเอาเอาไปขับกับเพื่อนครับ แล้วเพื่อนๆก็สามร้อยกันหมด
โอ
แล้ว
้
ร่วงครับ โดนเพื่อน
คันเก่านี่เป็นคันเก่านี่เป็นรุ่นรุ่นอะไรครับ
คือเรียกง่ายๆ เออรุ่นอะไรบอกก่อน
ๆอ่า เอ็ม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปลงครับผม
เฮ้ย
อ๋อ
อ่าสู้
เอามันคนละเวทกันเลยนั่นน่ะ
ใช่คนละคนละรุ่นกันเลย
เออ
อืมก็เลยร่วงเลย
ล่วงล่วงนี่คือล้มหรือว่าโดนแซงหาย
พังครับรถพัง <laughs>
เอาโอ้อ๋อ อ๋อที่มีข่าวว่าที่ว่ารถโพสเฟซรถพังซื้อรถใหม่แม่งเลยอะไรเงี้ยน่ะ
อ่ารถพังซื้อใหม่เลย
เอาคุณเหรอครับ
ใช่ครับผม <laughs>
เอ้ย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 แหมแพงแน่แต่อย่าให้รอ
ใช่ครับ คันนี้ได้มาประมาณแปดหมื่นกว่าบาทครับผม
อุ้ย
ได้จาก เอฟ ซี สามเก้าเก้าครับผม
โอ้
อ่า รุ่นพี่เขาแบ่งให้ครับ
ต้องขอบคุณพี่พี่เก๋นะครับ
อ่า
โอเกะโอเกะคือ พอโพสลงไปไม่ถึงสิบนาทีเนาะ
ครับผม
อืม
สามารถทำให้ปลาเสียตังค์ได้
<laughs>
เออ
เสี้ยนเสี้ยนวันเดียวเสี้ยนปุ๊บเสียตังค์เลย
ไม่ไม่ใช่ก็พิมพ์มาเลยว่าแปดแปดสี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็คือราคานี่เป็นไงสำหรับคุณถือว่าราคาเป็นไง
เออ โอเคเลยครับ เพราะว่าที่เห็นอยู่ก็มีแต่เป็นแสนเลยครับ
เออมีแต่เป็นแสนเนาะมือสองเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
อันนี้คือแปดหมื่นเราคือแบบ โอเคพี่เอาแบบไม่ต้องคิด
ก็ ใช่ใช่ครับผม แล้วก็สภาพคือเข้าป่าได้เลยครับ
คือเขาแต่งมาเลย
อันนี้ ใช่ครับ อันนี้คือตั้งแต่ซื้อมาก็เติมน้ำมันอย่างเดียวครับ
เอา
อืม
ล้มล้มเป็นสิบรอบไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลย
เคยมีปัญหาอะไรสักแอกไหม
มีปัญหาอย่างเดียวครับ
อะไร
ส่วนสูงครับ ส่วนสูง
เอาเออไอ้นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยเราคุยจนจบว่าคนสูงเท่าไรอะไรยังไง
<laughs> ส่วนสูงไม่ได้ <laughs>
อันนี้ ล้อหน้าก็เป็นล้อเดิมยี่สิบเอ็ดสิบแปด
อันนี้
ล้อหน้าหลัง มันเริ่มที่ยางยางนี่น่าจะเปลี่ยน
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าผมผมได้มาสภาพนี้
อ๋อคือคุณไม่ไม่ค่อยรู้อะไรแต่งอะไรมาก
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าผมไปซื้อมาก็เป็นสภาพนี้ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ครับ
เฮ้ย
ศึกษาไปด้วยก็ขับไปด้วย
อันนี้คือวันนี้มาถ่ายวันที่สามใช่ไหมคุณแฟรงค์
ใช่
กลัวอีกไม่กี่วันอะไรอีกเป็นนี่คันนึงเลยว่ะ
ใช่อะไรเต็มรถอีก
ตอนตอนนี้ก็กำลังศึกษากำลังดูอยู่เดี๋ยวก็อีก รอดูอีกอีกอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นสภาพไหน
โอ้ครูสั่งอะไรรอแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
โอ้ คือหลักๆเลยจะเป็นรถที่แต่งมาสำหรับเข้าป่า
เรื่อง อือฮึ
มาดูจากชุดหน้านี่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 
ใช่ครับ
ไปดูไกลๆตรงนู้น
<laughs>
อันนี้ก็คืออันนี้เอาไว้ทำไมครับคุณแฟรงค์
ไว้ลากจูงไว้ดึงไง
อ๋อสำหรับสำหรับเวลาไปขึ้นเขาสูง
เวลา เออขึ้นเขาเวลาแบบถ้าเพื่อนจับปุ๊บ
ใช่ ถือว่ามีประโยชน์
ใช่ ใช่ช่วยช่วยกัน
แฮนด์นี่เป็นแฮนด์ Renthal แฮนด์สีม่วง Renthal ชอบไหมสีนี้
ชอบครับผม
อันนี้คุณจะเปลี่ยนอีกไหมเนี่ย
ก็ยังยังตอนนี้ก็มีแผนว่าจะทำอ่าอย่าง ทรงสูตรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย
ใช่ก็ยังเปลี่ยนถังเปลี่ยนเบาะอะไรเงี้ยครับเปลี่ยนอ่าใบเบอร์บางโคลนอะไรเงี้ยครับ
โอ้
ใช่
ครับคือหลักๆอันนี้เป็นแต่งสายป่ามาก็มีแฮนด์มียาง มีท่อท่อนี่เป็น Pro Circuit อันนี้ท่อนี้มีปัญหาไหมในการวิ่งมันรวนไหมหรือว่ามันสะดุดอะไรยังไงไหม
อ่าก็ยังยังไม่เจอปัญหาอะไรครับก็มันมันมืออยู่ครับ
อืมแสดงว่าเจ้าของเก่าเขาก็กี่กิโลเอาถามก่อน รถวิ่งมากี่โล
ประมาณห้าพันกว่าโลครับ
ถือว่า
เหมือนได้
ถือว่าน้อยนะ
เหมือนได้รถใหม่ว่ะ
เออ
นี่ยางดูยางอะไรก็ใหม่สเตอร์นี่ใส่มาเป็นสิบสี่ สี่สิบแปด โช้คหลังโช้คหน้าได้ทำการเซ็ตมาแล้ว
ใช่ครับทุกอย่างเลยก็คือเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ
อืมไหนไหนไหนคุณแฟงลองไปขยุ่มโชว์ดิว่าโช้คหน้าโช้คหลังเซ็ตแล้วมันแตกต่างกันยังไง ไปเออลองมาดูลองกล้องไปตรงนู้นกดหนาแรงๆเลย
อ่าเฮียโชว์โชว์หลังอยู่
<laughs> โชว์หลังก่อนใช่ไหมโชว์หลังก่อน
อ่าเออ กด อ่ะลองกดแรงๆนี่สมมติเจอหิน
อุ้ย
เฮ้ยขึ้นมือไหม
อ่ะ ขึ้น แม่
เอา
อ้าวเราบอกไม่ขึ้นใช่ไหม
เออเอาฮึบเฮ้ยขึ้นมือไหมวะ
เฮ้ย แม่งนิ่มเหมือนแบบว่า
โอ้ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกอะไรเลย
อ๋อแสดงว่าเซ็ตมาดี
ใช่
โอเคอันตอนแรกไม่ได้นัดกัน โช้คหลังแล้วครับเป็นไงเดี๋ยวลองกดให้ดูอ่ะคุณนั่งเฉยป่ะ อุ้ย ถือว่านุ่มนวล
อ่านิ่มนิ่มไม่เด้งดึง
อืมก็ประมาณนี้ครับคันนี้ก็รีวิวไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าไม่ได้แต่งอะไรเยอะ
ใช่ครับก็อ่าเข้าป่าอย่างเดียว
คือมันเป็นรถที่ทำมาเข้าป่าเดี๋ยวจะให้มาดูว่าคุณสูงเท่าไหร่
สูงประมาณร้อยอ่าหกสิบหกหกสิบเจ็ดครับ
ร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ดนี่อันนี้ความสูงก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่สูงไม่ไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ครับ
อ่ะคุณลองคอมมาดูก่อนครับว่าเป็นยังไง
แล้วพี่
เออเออ เจ็บเจ็บท้ายๆก็ได้เออ
ก็ได้อยู่ครับ
ขาขยิงไหมขา
ก็สองตีนขยิงขยิง
เออนั่นมันไม่ดูข้างหน้านี่เป็นไงคุณคุณแฟงอย่างเงี้ยอันตรายไหม
ไม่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 อันตรายครับ
ยังถือว่าพอได้เนาะ
เนี่ยผมก็ขี่ได้
ถ้าเกิดขาลอยๆนี่คืออันตรายต้องไปทำรถให้มันต่ำแล้วแล้วคุณมีมีแผนว่าจะไปทำให้มันต่ำลงไหม
ใช่ครับ ก็ว่าจะเอาลงอีกสักนิดนึงจะได้ขับขี่มั่นใจกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ครับ
เออเอออันนี้ก็คือไปไปฮันท้านี่ก็เหนื่อยหน่อยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำทรงใหม่แล้วเบาะมันจะสูงกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับใช่
โอ้ ก็เลยต้องลดอันนี้สูงว่าหกสิบหก
ใช่ครับประมาณร้อยหกหกหกเจ็ด
คือขี่ได้ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
สวยสวยสวยครับ ก็ประมาณนี้ครับ มันก็ไม่มีอะไรให้รีวิวมากเนาะเพราะมันเป็นรถที่ทำทรงป่ามา
ใช่ครับ
อืม หลักๆก็มีการ์ดแฮนด์นี่นี่สำหรับสายป่าที่ต้องมีก็คือการ์ดแฮนด์ ที่ดึงอันนี้ก็ถ้าเกิดเหลือๆก็ใส่ได้แล้วก็มีอีกอย่างการ์ดท้องอันนี้สำคัญมากนะครับนี่ เวลาไปเจอหินนี่ลูดไปเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมากังวลว่าโค้งจะบุบจะอะไร
เออแล้วคันนู้นล่ะ
ก็นี่แหละสภาพมันก็จะเย็นประมาณนี้อันนี้คือ ก็ก็จะดีหน่อย
อืม
คือรูดไปได้เลย
ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มเลยครับผมเพราะว่าไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วครับ
เออ
ใช่ครับ
คือถือว่าเป็นโชคดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่ารุ่นพี่อ่า
คือ
เอฟ ซี สามเก้าแบ่งให้ครับ ใช่เพราะว่าเจอคันอื่นก็แสนกว่า
เอาง่ายเขาก็หาพวกขี่ แสนกว่าเนาะที่ดูเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แสนกว่าแล้วบางทีก็โอ้โหสภาพบางทีก็เย็นนะอันนี้คือเจ้าของเขาก็รักพอสมควรแต่อันนี้มันยังไม่ได้ล้างครับที่จริงใหม่ใหม่กริป
ใช่ครับอันนี้เพิ่งไปป่ามาครับ
ใช่ครับ ถือว่าขี่ง่ายเนาะอันนี้ก็เป็นการขี่วิบากรถใหญ่ครั้งแรกของคุณด้วย
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับขี่ได้สองสามครั้งเลยครับ
โอ้โห
<laughs>
ได้สามครั้งอะ
เราไป
สามครั้งล้มทุกรอบ
เออมันก็ต้องมีบ้างเนาะแต่ล้มคือถ้าเกิดใส่อุปกรณ์นี่
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับอุปกรณ์คือรถไม่เป็นไรเลยครับ
นั่น
ใช่ครับ
เห็นไหมล่ะ แล้วเรื่องการกินน้ำมันเป็นยังไง
ก็อ่าประหยัดนะครับ
ถือว่าประหยัดพอสมควร
ใช่ใช่ครับ
นี่แหละครับที่ที่ของคนแต่งอ่ะเดี๋ยวลองให้ให้ขี่ดูสักหน่อย เช็คระบบเบรกจัดไป โอ้ โอ้ยโอ้ย ทุกหลุม เอ โอ้
ยอดครับ
เฮ้ยถือว่าคุณนี่ขี่ตึงมือหลายเลยนะ
สุดยอดครับ
เออจากไม่เป็น
มันครับรถมันขี่ง่ายครับ
เอา เป็นไงครับสำหรับรุ่นนี้
ก็ จากที่ขี่รถแบกมาอันนี้ก็ ง่ายเลยครับขนาดคนตัวเล็กก็ยังขี่สบาย
เออ
ใช่
คือผมว่ามันมันมันจบอะเนาะ
อืมจบ
สำหรับ
เดี๋ยวเราไปนี่หัดหัดยกล้อต่อแล้วนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปหัดยกล้อต่อเดี๋ยวจะเป็นวัยรุ่นอเมริกาแล้ว
เอา วัยรุ่นอเมริกาละ
ใช่ใช่ครับผม
เอาเรา คลิปคลิปต่อไปนี่รถเป็นอเมริกาคุณต้องยกล้อได้นะ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวไปหัดยกล้อก่อน
เอา เชียร์เชียร์แล้วเองเลย
เออ
มันแอคตัวเองเหรอวะ
มันก็เท่ใหญ่แล้วว
<laughs>
เออ
ะ
เออเป็นจะเป็นไปเป็นวัยรุ่นอเมริกาแล้วครับ
เออก็ ก็ถือว่าดีเนาะใครใครที่กำลังมองมองอยู่ว่าจะซื้อรุ่นอะไรผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก
ก็ ราคามันก็ไม่เกินกันมากก็รุ่นนี้มันก็
อืม
เรื่องอ่า ซีซีเรื่องอะไรมันก็จบกว่าด้วยอะไรตอนนี้ครับเพราะว่าราคามันก็ไม่ไกลกัน
ใช่มันมันถึงมัน อืมขี่ไกลก็ได้อะไรก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับจากตัวอื่นๆ ใช่
ของแต่งก็มีเยอะของแต่งถูกด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นรถรถตลาดที่ของแต่ง
ใช่มีให้เลือกทั้งคัน
ใช่
ราคาสบายกระเป๋าทุกชิ้น
เออโอ้โห เดี๋ยวจ้า
<laughs> เป๋าเบาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณกล้องไม้ไกลดิคุณคุณไปกินอะไรมาปากสุ่มปากอะไรวะ
อ่ะ
ฮะ
ปากเหลืองอ่ะ
ปากยัง แหม อ๋อสวย โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ซี อาร์ เอฟ สามเก้า ครับ
ใช่ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
คลิปต่อไปเตรียมพบกับ ซี เอฟ สองห้าศูนย์ แอล ของแรปเปอร์หนุ่มจากโคราช จะเฟี้ยวแค่ไหนกันรอรับชมได้เลยครับ